สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรถที่ผมจะมาแนะนำและรีวิวในคลิปนี้นะครับ คือกระบะแคป 4 วินเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถที่ขับง่ายขับสบายมากๆเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแคปที่เป็นเกียร์ออโต้ 4 วินคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดนะครับ ก็ขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือ isuzu rodeo 3.0 LS นะครับ ตัวท็อปสุดเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดต่างๆพร้อมกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังโครเมียมนะครับ ไฟหน้า 2 ข้างนะครับ ใหม่ๆ ใสๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมีสปอตไลท์มาด้วย สีสันภายนอกเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเงาสีฉ่ำตามากๆเลย บันไดข้าง 2 ฝั่งนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ สภาพใหม่มากๆ สีสันแทบจะไม่มีตำหนิแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ เรื่องตัวถังก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เป็นรถที่ตัวถังสวยตัวถังเดิมนะครับ ที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกันชนหลังนะครับ เป็นของเดิมๆโดยตรงรุ่นเลยนะครับ กันชนหลังพร้อมไฟทับทิมนะครับ ส่วนโคมไฟท้าย 2 ฝั่งนะครับ ถือว่าสภาพค่อนข้างที่จะใหม่ทีเดียวไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ โดยรวมรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ผ่านการดูแลรักษามาดีมากนะครับ รถไม่ช้ำ รถไม่โทรมนะครับ รถคันนี้ ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอน พื้นปูกระบะก็เป็นของเดิมๆเลยนะครับ ติดรถมาตั้งแต่สมัยออกป้ายแดงเลย ตะเข็บพวกรอยอาร์คต่างๆ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นของเดิมอยู่ครบทุกจุดนะครับ ส่วนล้อแม็กและยางนะครับ ยางค่อนข้างใหม่นะครับ ดอกยังหนาอยู่เป็นยางปี 2021 นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมขอบ 16 นิ้ว แล้วก็คัสซีใต้ท้องนะครับ รถไม่เคยใช้งานหนักไม่เคยลุยนะครับ คัสซีสวยๆ ไม่มีผุนะครับ ก็มาดูที่ภายในกันต่อเลยนะครับ รถคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆเลยนะครับ ตั้งแต่ออกจากศูนย์เลย เบาะถือว่าสภาพค่อนข้างจะดีมากนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ เบาะยังแน่นๆอยู่ ครับ ตัวนี้ตัวท็อปพวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับ สภาพโดยรวมของคอนโซลและช่องแอร์นะครับ ถือว่า ดีมากนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุด เครื่องเสียงก็เปลี่ยนมาเป็นจอทัชสกรีนนะครับ เบาะแคปด้านหลังก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ สภาพถือว่า ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับผมสภาพยังใหม่มากเลย ส่วนแผงประตูก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ลายเดียวกับเบาะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้า แล้วก็ตัวปรับเลนส์มองข้างนะครับ ก็มาดูกันต่อที่บริเวณห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 เทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยมีการไปปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะครับ สภาพของห้องเครื่องโดยรวมนะครับ เป็นสีเดิมๆทั้งหมดนะครับ ห้องเครื่องไม่เคยทำสีเลย คานหน้าเดิมๆ เพจก็เพจเดิมนะครับ ไม่เคยแกะ นะครับ แผ่นกันความร้อนที่ฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ บริเวณฝากระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูการทำงานของเครื่องยนต์กันเลยนะครับ รถคันนี้เลขไมล์ 221,000 กว่ากิโลนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็ถือว่าเพราะมากนะครับ เสียงนิ่มๆเลย เครื่องก็เดินเรียบนะครับ เครื่องไม่มีสะดุดเลย เครื่องยนต์แน่นๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ บอกเลยว่าไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาแน่นอน ก็ถือว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้าภายในตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธใส่แผ่น CD เสียบ USB แล้วก็ฟัง FM ได้นะครับ ระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นฉ่ำสู้แดดได้ดี เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้าก็ขึ้นลงได้ครบทั้ง 2 บานนะครับ ตัวปรับเลนส์มองข้างก็ยังคงใช้งานได้ปกติดีนะครับ ในส่วนการทำงานของระบบเกียร์โฟนะครับ รถรุ่นนี้ควบคุมการทำงานด้วยสวิตช์ไฟฟ้านะครับ เมื่อต้องการจะใช้งานก็แค่กดปุ่ม 4H ตรงนี้นะครับ ไฟบอกตำแหน่งสีเขียวตรงนี้ก็จะขึ้นแสดงนะครับ นี่ก็สามารถใช้งานในระบบขับเคลื่อน4ล้อได้เลย เมื่อเราจะไม่ใช้นะครับ ปรับเป็นขับ2 ก็แค่กดปุ่ม 2H นะครับ ไฟสัญลักษณ์สีเขียวก็จะดับไปนะครับ ไม่มีการขึ้นค้างแต่อย่างใด ส่วนราคาของรถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาเอาไว้ที่ 219,000 บาทนะครับ กับรถกระบะแคป 4 Wheel นะครับ Isuzu Rodeo 3.0 LS นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้นะครับ เอาไว้ใช้งานขับง่ายๆ ขับสบายๆนะครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วย ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายดูรถคันนี้ได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลย รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ตัวถังสวยตัวถังเดิมนะครับ เครื่องยนต์ดี ระบบเกียร์ 4 Wheel ก็ใช้งานได้ครบถ้วนปกติทุกเกียร์นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ